นั่นหมายความว่า
ค่ะนายบวรศักดิ์อุวรรณโณประธานคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญลงพื้นที่รับฟังความคิดเห็นประชาชนในจังหวัดอุดร
ในกลุ่มเราจะไม่ชี้หน้าว่าใครทั้งนั้นครับ เราจะใช้อดีตเป็นบทเรียนแต่ มองอนาคตคุยกันอย่างสร้างสรรค์
พร้อมย้ำว่าการร่างรัฐธรรมนูญต้องแก้ปัญหาความขัดแย้ง
มีอะไรอีกครับ
ขณะเตรียมตั้งคณะกรรมการปรองดองแห่งชาติมีอำนาจส่งเรื่องให้รัฐบาลเสนอพระราชกฤษฎีกาอภัยโทษค่ะ
วิทยากรเหล่านี้สามารถให้คำแนะนำได้นะถ้าเรามีปัญหาครับ ถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ต้องไปแนะนำให้พิมพ์ไว้
ค่ะบรรยากาศการรับฟังความเห็นประชาชนในพื้นที่ภาคอีสานที่จังหวัดอุดรในวันนี้นะคะมีสองกิจกรรมค่ะโดยในช่วงเช้านายบวรศักดิ์อุวรรณโณ
เราจะไม่ขีดค่าความคิดเห็นของใครทิ้งไปครับ เอาไหมเพราะสองวันนี้เรามาฟังกันครับเราเห็นต่างได้ไหม
รองประธานสภาปฏิรูปแห่งชาติหรือสปช.ในฐานะประธานคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญ
ได้ เป็นเรื่องปกติธรรมดาครับเห็นต่างได้แต่เราต้องไม่ขัดแย้งกัน
ก็ได้เข้าร่วมรับฟังความคิดเห็นจากกลุ่มภาคประชาชนคนอีสานต่อการปฏิรูปประเทศนะคะพร้อมกันนี้ก็ยังกล่าวปาฐกถาพิเศษในหัวข้อ
เราเห็นต่างได้เราพูดคุยกันครับ ข้อที่สามทำไมครับอย่างที่เรียนให้ทราบคือเราใช้อดีตเป็นบทเรียน
สภาพลเมืองเพื่อการปฏิรูปประเทศโดยกล่าวในตอนหนึ่งนะคะถึงสาเหตุ
เรากำลังจะมองอนาคต ว่าเราจะเดินทางไปทางไหนครับ
ของการที่ส่งผลให้ประเทศเกิดปัญหาคือความขัดแย้งของกลุ่มการเมืองกลุ่มต่างๆ
เพราะฉะนั้นอดีตมีโอเคใช้อดีตเป็นบทเรียนแล้วก็เอามาพูดมาคุยกัน
ปัญหาความเหลื่อมล้ำจากการจัดสรรทรัพยากรที่ไม่เป็นธรรม
และสิ่งสุดท้ายที่สำคัญมากที่จะเป็นกฎกติกาพื้นฐานของเราคือ
และการจัดสรรอำนาจใหม่ในสังคมไทย ดังนั้นรัฐธรรมนูญที่จะร่างขึ้นใหม่ต้องแก้ปัญหาดังกล่าวได้ค่ะ
เราจะต้องเปิดใจยอมรับฟังซึ่งกันและกันครับ
พร้อมระบุถึงการตั้งคณะกรรมการปรองดองแห่งชาตินะคะซึ่งอาจจะมาจากผู้ทรงคุณวุฒิที่มีพระมหากษัตริย์ทรงแต่งตั้งจำนวนเก้าคน
ถ้าเราไม่เปิดใจเนี่ยมันจบนะต่อให้พูดยังไงอีกเราก็ตัดสินใจกันไม่ได้ และที่สำคัญคือต้องสลับกันพูด
และตัวแทนจากคู่ขัดแย้งจำนวนห้าคนรวมเป็นสิบสี่คนค่ะ
สลับกันฟัง
โดยมีวาระในการดำเนินการห้าปีเพื่อสร้างบรรยากาศในการอยู่ร่วมกันของคนทั้งประเทศเป็นตัวกลางในการเจรจาหาข้อยุติการขัดแย้งต่างๆ
เหมือนผมอย่างเงี้ย ผมกำลังพูดอยู่ใช่ไหม แล้วถ้ามีคนอื่นพูดอยู่เนี่ยเรารู้เรื่องไหม ไม่รู้เรื่อง เรามีหูสองหูนะมีหูสองหูมีปากหนึ่งปาก
รวมถึงมีอำนาจในการเสนอให้รัฐบาลเสนอออกพระราชกฤษฎีกาอภัยโทษได้
หูหนึ่งฟังผมพูดอยู่อีกหูหนึ่งฟัง
ขณะที่ในช่วงบ่ายนะคะก็มีโครงการสัมมนาเวทีหาทางออกสานพลังประชาชนเพื่อการปฏิรูปประเทศไทย
ขอบพระคุณมากครับเดี๋ยวในกลุ่มย่อยของเราก็จะมีกติกาเหล่านี้แปะอยู่ที่ข้างฝาด้วยเช่นเดียวกันครับ
ซึ่งจัดเป็นครั้งที่ห้าค่ะเป็นการรับฟังความเห็นของประชาชนในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนเจ็ดจังหวัด
เอาละครับอีกนิดนึงตอนนี้ เราจะเราแนะนำทีมวิทยากรไปเรียบร้อยแล้วครับ หัวใจสำคัญของการประชาเสวนาคือการ
ประกอบด้วยอุดรธานีหนองบัวลำพูหนองคาย เลยสกลนครนครพนม
ทำอะไรฮะ
และบึงกาฬค่ะ
ฟังกัน
โดยจะมีกิจกรรมนะคะก็คือ
ฟังกันนี่มันเป็นยังไงทราบไหม
ประกอบด้วยการอภิปรายเรื่องกฎกติกาการสร้างความสมานฉันท์ค่ะ
ทราบไหมฟังกันเนี่ย เราใช้อะไรฟังครับ ใช้หู
โดยนางสุจินันท์หรสิงห์
อันนี้หูอะไรครับต้องบ่งหูให้มันใหญ่ๆหน่อยไม่ใช่เอาหูหูแบบนี้ใช่ไหม
การแบ่งกลุ่มย่อยประชาเสวนาแบ่งออกเป็นแปดกลุ่มค่ะ เพื่อระดมความคิดเสนอต่อที่ประชุมนะคะในหัวข้อ
เอาหูมาแล้วต้องเอาใจมาไหม
ภาพอนาคตที่พึงปรารถนาค่ะ
เอาใจมาด้วยต้องเอาใจมาฟังเพื่อที่จะเปิดใจนะครับว่าคนอื่นเขาคิดอย่างไรเราคิดอย่างไรบ้าง
นอกจากนี้ในวันพรุ่งนี้ค่ะนายมาร์คเคนเอกอัครราชทูตอังกฤษประจำประเทศไทยได้แจ้งว่า
บางคนบอกว่าเปิดใจเปิดไม่เป็น
จะเดินทางเข้ามาร่วมสังเกตการณ์และรับฟังความคิดเห็นในพื้นที่ด้วยค่ะ
เปิดไม่ได้ไม่อยากเปิด ก็ไม่ต้องเปิดสิ แง้มก่อนนั่งมายืนอยู่ข้างบน
ค่ะและประธานคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญนะคะก็เปิดเผยอีกว่านะคะเตรียมไปพูดคุยกับนายขวัญชัยไพรพนา
เราเสมอภาคเท่าเทียมกันครับ ไม่มีใครเก่งที่สุด และก็ไม่มีใครไม่เก่งที่สุดในที่นี้ครับ
แกนนำกลุ่มนปชและแกนนำกลุ่มคนรักอุดรนะคะเพื่อพูดคุยหาทางออก
เรามีความเก่งกันคนละด้านคนละ
ในการลดปัญหาความขัดแย้งอีกทางหนึ่งค่ะ
เฉพาะเราต้องดึงศักยภาพเหล่านั้นออกมาให้มากที่สุด
นันทวัฒน์ทับเคลียวถ่ายภาพปิยธิดาเพชรดีทีมข่าว INN รายงานค่ะ
สองคืออะไรครับ ทุกความคิดเห็นในที่นี้มีคุณค่า